ได้แล้วค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภายุคันธพรพงษ์ชื่อทางธรรมว่าเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำที่สวนป่านาบุญสามเข้าปีที่แปดค่ะกำลังศึกษาอริยปัญญาโท สถาบันวิชชารามค่ะก็จะมาส่งการบ้านจริงๆเนี่ยตั้งใจจะมาแค่ฟังเฉยๆอีกแล้วเห็นไม่มีใครยกมือ <laughs> ก็เลยขอยกมือเพราะว่าไหนๆก็โรงเรียนของหนูเนี่ยปิดเทอมสิบวันค่ะเช้านี้มันมีกิเลสบอกว่าขอให้นอนต่อไปเถอะมันไม่จำเป็นต้องรีบมากดส่งการบ้านที่ตีสามสี่สิบห้าแต่ว่ามันก็ตื่นมาเหมือนเดิมอะค่ะตีสามอยู่ดีคือก่อนตีสามด้วยแล้วก็คือทำอะไรก็เหมือนกิจวัตรเหมือนเดิมเราก็เลยตรวจดูว่าอ๋อนี่แหละคุณรู้คงต้องการจะฝึกให้เราดูว่าถ้าเราไม่จำเป็นที่มีเหตุการณ์บังคับว่าต้องตื่นเช้ามาส่งการบ้านเรายังจะทำเหมือนเดิมไหมเรายังมีฉันทะมีวิริยะมีความเพียรเหมือนเดิมไหมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อตอนนี้ท่านเปิดโอกาสให้เราทำสิ่งใหม่ๆว่าเออในสิบวันเนี้ยไม่ต้องมาเอ่อเพียรส่งการบ้านแล้วตัวเองก็ได้ถูกตั้งว่าให้ทำส่งการบ้านแค่อาทิตย์ละหนก็ยิ่งแบบว่าต้องหาทุกที่มากที่สุดในการที่จะส่งการบ้านวันนี้ก็เลยขอโอกาสมาส่งในห้องใหญ่นะคะว่าทุกตอนนี้มันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของมือถือที่เสียแล้วก็เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปเราก็ไม่ได้โพสต์เหมือนกับที่ทำในชีวิตประจำวันกิเลสมันก็บอกว่า เนี่ยถ้าแกไม่ได้ทำนะแกจะไม่ได้สื่อสารออกไปว่าชีวิตประจำวันของแกเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางบ้านเขาต้องเป็นห่วงแล้วนะหรือว่าเอ่อ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องดูนะว่าสวนป่านาบุญสามมีความคืบหน้าอะไรจากแกเนี่ยแกเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะแต่เสร็จแล้วเราก็ต้องสวนหมัดไปว่าอ้าวตอนนี้เราก็ต้องทำตามที่ได้เมื่อเห็นแล้วปัจจัยเครื่องเขาน็อกเขาแบบมีแอปต่างๆเข้ามาอยู่จอหน้าทุกๆวินาทีแกจะทำอะไรได้แกก็ต้องวางไปและสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือแกต้องสุขผาสุขให้ได้ยินดีให้ได้กับการที่จะไม่ต้องทำให้ได้ดั่งใจหมายเพราะว่าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่แกได้ใจดั่งใจมานานได้ถ่ายรูปแล้วก็ตั้งตบะมาตั้งนานนะว่าจะถ่ายรูปให้มันน้อยลงมันไม่ได้อย่างที่คิดเลยมันไม่ได้อย่างที่ตั้งตบะแล้วนี่เห็นไหมผิดศีลแล้วฟ้าก็เลยจัดให้เลยเครื่องก็ต้องเสียไปแกจะตามไม่ทันอีกเหรออ๋องั้นเราก็ต้องวางแล้วก็เอาประโยชน์ให้ได้จากการที่เราไม่ต้องมานั่งโพสต์ไม่ต้องมาถ่ายรูปมันดีมากเลยตื่นเช้ามาเราก็ได้ฟังธรรมได้เข้าไป ฟัง ในในห้องการฟังธรรมเดี๋ยวนี้มีมากเลยเราก็ได้มาตรวจวิดีโอมันไม่ต้องใช้มือถือไหนเราลองมาดูโน้ตบุ๊กเป็นการครั้งแรกจริงๆที่เข้าไปท่องอยู่ใน หมอเขียว ดอท เน็ต ดอท คอม เมื่อวานว่าได้ดูว่าอ๋อในวิชารามเนี่ยมี หมอเขียว ดอท เน็ต ดอท คอม มีหน้าตาอย่างนี้ยังไปเห็นการบ้านของเราลงไปได้แต่เราอะยังลงไม่เป็นเลยอ๋อนี่เราได้มีโอกาสมาฝึกเรียนรู้ว่าน่ะมาดูแล้วก็มีโอกาสไปดูธรรมะในของทางกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มาได้ตั้งต้นแล้วเราก็ยังต้องทำปริญญาเอกอีกหนึ่งใบก็มีเวลาที่จะมาตรวจตรงนี้อีกทั้งเนี่ยมีเวลาที่จะได้ดูแลหน้าร้านมีเวลาที่จะ พูดคุยกับ ท่านอื่นๆโดยที่เราไม่ได้ต้องการได้ดังใจไหมหรือต้องการสิ่งตอบแทนคือทุกครั้งที่อย่างที่บอกว่าเวลามีใครเอานำอะไรมาบำเพ็ญเราก็ยังมาถ่ายรูปเพื่อจะประกาศกิตติคุณของทั้งท่านและเราตอนนี้เรารู้สึกว่าอ๋อเราได้ฝึกสลายตัวตนได้ฝึกความเป็นอากาศธาตุจริงๆได้ฝึกละเอียดได้กลับมามีเวลาอ่านใจก็เลยอ๋อในสถานการณ์ที่ร้ายหรือเหตุที่ไม่ดีมันก็เป็นสิ่งที่มาให้เราได้มีกุศลอกุศลนะตามนั้นก็เลยคิดว่าในเข้าพรรษาครั้งนี้เราจะตั้งเราจะขอตั้งตบะว่าเราจะยินดีให้ได้แม้ไม่ได้ดังใจหมายอะค่ะยินดีได้กับเหตุการณ์ร้ายๆหรือสิ่งที่ไม่ได้เป็น ดูว่าไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเราเก็บเอาประโยชน์ได้มันก็รู้สึกว่าเราเอาประโยชน์ได้ทุกสถานการณ์เราก็จะหาความสุขพบอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับน้องจิ๋วด้วยนะคะ เอ่อ จริงๆอ่ะพี่พี่ก็ คือคือตรงที่เราชอบถ่ายรูปอ่ะนะคะเอาจริงๆน้องน้องจิ๋วเคยลองลองย้อนดูไหมคะว่าที่เราถ่ายไว้เอ่อเต็ม memory เราเลยอะเราได้มาย้อนดูไหมเราเรามีเวลากลับมาดูไหม อันเนี้ยพี่ก็เพิ่งคิดได้เหมือนกันนะคะพี่ก็เพิ่งพี่ก็เพิ่งได้สภาวะเหมือนกัน อุ้ยถ่ายถ่ายทุกช็อตถ่ายถ่าย ถ่ายโอ้ยทางเดินก็ถ่ายอะไรก็ถ่ายเนี่ยตอนถ่ายมีความรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ต้องดูมากหรอกเดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้านถ่ายเอาไว้ถ่ายเอาไว้เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปไปอะไรก็แล้วแต่คือโทรศัพท์นี่ต้องต้องขอลูกเลยบอกลูกเลยว่า เอาที่มันเยอะๆนะหลายกิ๊กเลยนะลูกมันเออเครื่องนี้มันเต็มเท่าไหร่ลูกบอกว่าร้อยยี่สิบกว่าแม่จะเอาทั้งร้อยยี่สิบเลยเหรอบอกว่า คือชอบอ่ะแบบอยากถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย แต่ พอเอามาดูจริงๆอ่ะ เราแทบจะไม่ได้ดูเลยแล้วมันมันเหมือนกับว่า อุ้ย แล้วเนี่ยมันเสียเวลามากเลยแล้วสมมติว่าเราจะดูเนื้อหาสาระในที่เราถ่ายณเวลาสมมุติว่าเราไปที่นั่นแล้วเรานึกอยากจะดูว่า เอ่อที่ตรงนั้นที่ที่ที่เราอยากจะดูอ่ะ เราก็ดูไม่ได้เพราะว่าเราเราเลือกไม่เป็นเราดูไม่เป็นเราก็ต้องเลยเลื่อนเลื่อนเลื่อน คิดน้องน้องจิ๋วนึกภาพออกไหมคะว่าเป็นร้อยภาพพันภาพอุ้ยแล้วเราก็หาไม่เจอสุดท้ายมันเสียเวลาเป็นโอ้โหเสียเวลามากบางที เราแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยแต่พี่บอกเออเนาะแล้วก็ณปัจจุบันนี้มันมีเวลามีความรู้สึกว่าเราแทบจะไม่มีเวลากลับไปดูรูปที่เราถ่ายเลยนะยิ่งเรามีเวลาบำเพ็ญนู่นนี่นั่นเราทำเนี่ยกลายเป็นว่าอุ้ยถ้าเราไม่เราเราเราลดตรงนี้ไปได้เราเราละตรงนี้ไปได้นะเรามีเวลาทำอย่างอื่นตั้งเยอะเลย
ใช่ค่ะพี่โสเนี่ยจิ๋วต้องมาแก้กลับในการที่จะล้างไอ้รูปที่ถ่ายมาสามปีเนี่ยโอ้เยอะมากแล้วก็โอ้มันได้ดูทบทวนอย่างที่พี่โสบอกจริงๆว่าไอ้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยโอ้มันไม่ได้จำเป็นหรือว่าเป็นการบันทึกก็จริงนะแต่ว่าบางรูปเออมันก็ไม่เห็น เราเราก็มานั่งเสียเวลากับการลบมากๆเลยซึ่งมันไม่ทันเวลามันเหมือนกับส้วมเต็มอะค่ะพี่โสตอนเนี้ยส้วมเต็มจนระเบิด มันแก้ไขไม่ทัน มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ยค่ะ เราก็เลยมองถึงว่า โอ้ เหมือนเราสะสมกิเลสเลยนะ มันหนาขึ้นหนาขึ้นจนมันเป็นกองมหึมาจนท่วมทับถมตัวเราเองเนี่ย จนปัจจุบันตอนนี้เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเอาเข้ามาสิ ไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นอ่ะ กิเลสเราก็จะได้ไม่ต้องมาหนามาขุดสันดอนออกมาให้มันมาก เพราะว่าเช่นเดียวกันมันช่างคิดมากเลยนะพี่โส มันเป็นพวกช่างคิดนะ คิดคิดให้โง่คิดคิดโง่พิเศษเลย แล้วคิดให้ทุกข์ทุกข์ได้ทุกขณะเลย ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต <laughs> อนาคตยังยังไปคิดว่าเราจะทุกข์ในอนาคต อย่าว่าแต่ปัจจุบันอ่านไม่ทัน ตอนนี้เราโอ้มันต้องมา slow life มันต้องมาละเอียดตรงณปัจจุบันเนี่ยพี่โสจริงเลยอืมเหตุการณ์อะไรเนี่ยพอเรามาสอนมันก็รู้สึกว่าอ๋อได้ค่ะดีทั้งนั้นตอนนี้ คือรุ่นพี่อ่ะให้ให้แง่คิดช่วงเนี้ยท่านเวลาเราพูดอะไรกับท่านท่านบอกว่าอ๋อมันพอดีแล้วแหละ อ๋อมันพอดีที่ใจใช่ไหม <laughs> จะมีขาดมีเกินยกตัวอย่างบอกว่าแกอุ่นข้าวต้มอยู่เนี่ยนะแล้วก็ต้องวิ่งกลับมาดูมันเกือบไหม้แล้วบอกโอเคแล้วมันพอดีที่เกือบไหม้ <laughs> ยังแก้ไขสถานการณ์ทัน มันไม่ได้ไหม้ที่ใจ แต่ข้าวต้มถึงจะไหม้แต่ก็ยังกินได้ถ้าใจ ใจก็ไม่ได้ทุกข์อะไรอ๋อโอเคโอเคจูก็เลยบอกอ๋องั้นเราต้องหาจุดพอดีของตัวเองในการที่จะประมาณในการกระทำทุกสิ่งอย่างค่ะพี่โส
ใช่ค่ะ คือคือพูดถึงเอ่อโทรศัพท์คือมันก็ยังจำเป็นเรายังจำเป็นต้องใช้ในในบางบางเหตุการณ์ไม่ไม่ได้บางหรอกหนาเลยแหละ แต่ว่าไอ้บางอย่างอ่ะที่เราเราทำนะตอนเนี้ยน้องจีลองลองนึกถึงความจริงอีกอย่างไหมคะว่า เอ่อคนที่ชอบถ่ายรูปเก็บรูปภาพเก็บอะไรไว้เยอะๆพอเวลาเจอเพื่อนอ่ะคือก็อยากเวลาคุยกันประโยคสองประโยคก็จะบอกว่านี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะทีนี้ไอ้เวลาที่มาเลือกดูรูปในโทรศัพท์น่ะ มันมีความรู้สึกมันกินเวลาไปแทนที่ว่าเราจะคุยกันให้ได้สาระเออภายในห้านาทีสิบนาทีแล้วเราไปทำอย่างอื่นเราจะได้ประโยชน์กว่าเราต้องมานั่งยืนรอว่าเมื่อไหร่เขาจะหารูปเจอแล้วรูปเขาจะให้เราดูนะ <laughs> มันทำให้เราเสียเวลา
จริงนะพี่ แล้วมันเป็นการเสพนะมันหลงนะ
ใช
มัน่หลง อยู่เป็นอย่างนั้นเลยแล้วมันมองภาพออกเพราะว่าเนี่ยเช้านี้ก็ได้คุยกับน้องที่ว่ามาเข้ามาบำเพ็ญอ่ะท่านก็แต่ว่าเรามองไปเนี่ยเราก็อมยิ้มนะเพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาก่อน <laughs> มันจะมี ภาพอ้างอิงนะแต่ถ้าไม่ได้เสียเวลาอะไรแต่ว่ามันทำให้เราได้กลับมามองตัวเองอะว่า เราเราก็เป็นอย่างนี้อะเพราะว่าเออมันก็คือการหลงเสพยึดติดอยู่ในรูปภาพอะ ก็เลยบอกว่าเออตอนเนี้ยมันมันมีแบบนี้เราก็ดีใจทุกทีมันจะไม่อย่างนี้นะพี่โสนจิวจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรีบเอาโทรศัพท์ไปแก้อาการให้ได้เราจะต้องรีบทำเราจะต้องทำบันทึก แต่ไม่มีใจแบบว่าหวานเย็นแบบเนี้ยเนี่ยเสียเข้าวันที่สามแต่มีคนเดือดร้อนแทนก็จะมีทั้ง เอฟ ซี ทั้งเอ่อพี่น้องจิตอาสาก็บอกว่าเฮ้ยแกไม่ทำแล้วใครจะทำ เป็นผู้จัดสื่อข่าวท้องถิ่นเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อวันที่สิบห้านี้ก็ต้องจัดค่ายแล้วแล้วแกไม่ทำแล้วใครจะทำเราก็บอกว่าอ๋อก็เดี๋ยวมีรุ่นน้องมาทำ เพราะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าป้าก็จะจัดว่าเออถ้าไม่ไม่ทำอย่างนี้เออเราอย่างอื่นเราทำก็ได้อย่างอื่นแบบเก็บใบไม้กวาดถูบ้านเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องมาว่าอันนี้หน้าที่ฉันหน้าที่ใครหนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเหตุการณ์นี้เขาก็มาเตือนนะว่าเออแกแกจะต้องฝึกตอนนี้จิ๋วฝึกให้เป็นอากาศไงฝึกไร้ตัวตน <laughs> ก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่ามันมันจะมี อย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็จะไปโทษนู้นโทษนี้เราก็จะต้องรีบแก้ไขก็มันไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอ๋ออย่างนี้ก็ดีแล้วอ๋ออย่างนี้ก็พอดีแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ทุกข์อะค่ะพี่โสค่ะ
ค่ะก็ยินดีด้วยค่ะพี่ก็ภาคเพียรในตัวนี้อยู่เหมือนกันนะคะตัวตัวถ่ายรูปตัวชอบถ่ายรูปเนี่ยค่ะ พอมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเริ่มได้ไปบ้างตอนนี้มันมันเบาขึ้นไปเยอะเลยนะคะมันเบามันเบาตรงที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งเช็คว่าเออเราต้องลบเมมจะเต็มหรือนู่นนี่นั่นมัน มันมัน มันมันได้ประโยชน์ขึ้นนะคะก็ก็ภาคเพียรไว้ด้วยกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่โสค่ะ
เชิญน้องออนค่ะ
อนุโมทนากับพี่จิ๋วค่ะ ถ้าโทรศัพท์ไม่เสียก็ไม่ได้ทบทวนนะคะ <laughs> ค่ะ
จริงค่ะจริง
ก็เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องดีค่ะ คือเขาก็มาให้พี่จิ๋วได้ตกผลึกในเรื่องส่วนอื่นๆนะนะคะ แล้วก็ เพราะโอกาสที่มัน จะเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญหรอกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์อีกในด้านใดด้านหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นบททดสอบอะค่ะน้องออนเพราะว่าพี่ว่าไอ้เรื่องของการถ่ายรูปของเราแล้วก็โพสต์ออกไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบก็มีนะเนี่ยให้เรามาได้ตรวจละเอียดขึ้นไงคะเพราะว่าบางครั้งอะเราอาจจะไปทำอะไรที่ไม่ถูกแล้วก็ทำร้ายจิตใจเราเข้ามาดูไอ้ไอ้ที่เรามาดูภาพเก่าๆเราอ๋อเฮ้ยเราถ่ายคนนี้นี่เขายังอ้าปากอยู่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อะไรต่อมีอะไร อันเนี้ยมันก็เลยบอกอ๋อเข้ามาเข้าใจความรู้สึกอะนะ ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรก็ต้องละเอียดขึ้นนะถ้าเนี่ยเราถ่ายมั่วซั่วแบบเยอะแยะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้เราก็เลยว่าอ๋อเราต้องมาเพิ่มเพิ่มความละเอียดมากขึ้นนี่แหละมันอยู่ที่ทั้งกายวาจาใจให้มันถูกศีลเนี่ยตอนนี้เลยเข้ากับการที่ว่าเออเข้าพรรษาแล้วเราจะต้องมาทำศีลให้ละเอียดขึ้นนะคะน้องออน ค่ะ